วันอาทิตย์นะครับวันนี้ ก็ฝนตกทั้งคืนนะเมื่อคืน ฉ่ำมาเลยนะครับต้นไม้ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับในเช้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้ ก็ฝนตกทั้งคืนนะเมื่อคืนชุ่มฉ่ำมาเลยนะครับต้นไม้ เขียวขจี ก็ร้อนๆนะเมื่อคืนนะอากาศก็อบอ้าวนะหลังจากฝนตกก็เย็น สดชื่นดีนะครับผม บรรยากาศ เช้านะครับที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับวันอาทิตย์ละ แป๊บๆนะครับ ได้มาวันศุกร์นะแป๊บๆก็วันอาทิตย์แล้วนะครับ
จากสิ่งจากเรา จากส่วนต่างๆมันถึงจะสมบูรณ์
อากาศสดชื่นนะแดดออกแต่เช้าเลย
เราจะเอาแต่สมาธิก็ไม่ได้
แดดรับแสงแดดนะครับแดดร้อน
จะเอาแต่ปัญญาก็ไม่ได้ ต้องได้มาจากทุกคนทุกแห่ง เพื่อให้เป็นความเป็นปัจจุบัน
สวยงามนะครับบรรยากาศ
เป็นความพอดี ให้พวกเราทั้งหลายทำอย่างนี้ ตั้งใจตั้งเจตนาปฏิบัติติดต่อต่อเนื่อง เหมือนกับพระ ที่ท่านเจริญพระกรรมฐานพิจารณากาย
ศาลานี่ศาลา
เห็นสตรีผ่านมาผ่านไปไม่มีความสำคัญสำคัญว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
นั่ง ลมชมวิวนะครับศาลา
เห็นแต่เป็นเพียง โครงกระดูกเดินผ่านไปผ่านมา
เดินดูบรรยากาศด้านหน้านะ
การปฏิบัติธรรมมันต้องติดต่อต่อเนื่อง
อากาศดีมากนะวันนี้
มีความสงบมีปัญญา
แต่สายๆนี่ร้อนแน่นอนนะครับแต่เช้าเนี่ย
มีศีลมีสมาธิมีปัญญาอย่างนี้
กำลังดี
มนุษย์เราต้องมีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องปฏิบัติถูกต้อง
เช้า เช้ากำลังดีนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม
ในศาสตร์ต่างๆทั้งหมดสิบแปดศาสตร์
สำหรับ เอฟซีทุกท่าน
ตั้งแต่โบราณอาจารย์มาที่รวบรวมไว้
ท้องฟ้า
แต่จะกี่ศาสตร์สิ่งสำคัญต้องมารวมลงที่พุทธศาสตร์
ก็เมื่อเช้านะเมื่อเช้าก็ดูคลิปของย่านะ
มารวมที่ปัจจุบันให้เป็นความปัจจุบัน
เสือนะพี่เสือก็เดินทางนะครับกับ
คนรุ่นใหม่สมัยใหม่
ตาไทยบ้านนะครับกลับไปทำบุญร้อยวันนะครับของตาอ่อนนะครับ
ต้องเข้าใจในพัฒนาของ ศาสตร์
ก็เห็นออกแต่เช้าเลยนะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับก็เดี๋ยว
ไม่รู้ประวัติก็ปฏิบัติ เพราะมีแต่การเรียนการศึกษาท่องจำอยู่
พี่เสือนะครับคงอัปเดต
หานอนหาเลี้ยงหาเที่ยวหาพักผ่อน
คลิปนะอัปเดตการเดินทาง ตลอด
คือเอาแต่เนื้ออย่างเดียว
ให้กับเอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมแน่นอนนะครับ
เรียกว่าสุดโต่ง ไปทางความเป็นตัวเป็นตน ไม่ได้รู้เรื่องราว ทางวัตถุและทางจิตใจไปพร้อมๆกัน คนรุ่นใหม่สมัยใหม่ต้องรู้เข้าใจ ถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจการเรียนการศึกษานั้น
บรรยากาศสดๆนะครับ ก็เดี๋ยวช่วง
ถึงจะมีความรู้มากเท่าไหร่
บ่ายๆนะวันนี้นะ
แต่ความรู้มากความเข้าใจมากมันจะกลับมาเล่นงานเรา
บ่ายเห็นก็จะเดินทาง
มันจะมาทำลายเรา ความมั่งมีสีสุขความร่ำความรวยมันจะมาเล่นงานเรา ท่านถึงบอกว่ามนุษย์เราต้องรู้ต้องเข้าใจ เรื่องความจริงเรื่องอริยสัจสี่ ถ้าอย่างนั้นมันจะเป็นสมบัติ ที่มากับเรา มันมีความสุขในการทำงานการปฏิบัติธรรม และมีความมุ่งมั่นถือมั่นเห็นสติปัญญาไป ที่สุดคือการก่อนเวลา ที่รู้ข้อวัดข้อปฏิบัติในตัว มีความสุขในการทำงานในการปฏิบัติธรรมเราต้องเวลา เราต้องสนใจ ในปัจจุบัน สนใจในหน้าที่ของเรา เอาใจใส่เป็นพิเศษตั้งใจตั้งเจตนาเป็นพิเศษ
กับ อุดรธานีนะครับ วังปู่
อย่างเราจัดงานบำเพ็ญกุศล
อากาศสวยๆนะครับ ก็มาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ
ให้คุณพ่อแสงอย่างนี้นะ เราก็เอาใจใส่เป็นพิเศษ
งานก็จะแน่นหน่อยนะครับช่วงนี้
เอาใจใส่เป็นพิเศษโฟกัสเป็นพิเศษ
ก็ว่างเว้นจากภารกิจก็เจอกันแน่นอนนะเมื่อวานก็ลุยงานกับลุง
เราจะพยายามจัดเจ้าภาพมาครั้งให้ได้
จนถึงสองสามทุ่มนะครับ
ต้องมาก่อนเวลาอย่างนี้ตั้งใจตั้งเจตนา
ทำห้องของสองแสบ
อย่าไปเป็นเจ้าภาพมาทีหลังเขาจะไม่
ก็ถือว่าเดินไวนะงาน
เราต้องมาก่อนเวลามันต้องเตรียมพร้อม
ของลุงก็ก่ออิฐบล็อกจนหมดนะครับบล็อก
มีความสุขมี power มีพลังในการประพฤติปฏิบัติ
บล็อกจนหมด
ต้องตั้งใจตั้งเจตนาต้องมาก่อนเวลา ประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว เขาจะมาก่อนเวลา
ยังลุงไล่อยู่นะ
ประเทศที่ยังไม่ได้พัฒนาเขาจะมาหลังเวลาอย่างนี้เป็นต้น เวลาเป็นสิ่งที่สำคัญ ข้อวัดข้อปฏิบัติเป็นสิ่งที่สำคัญ มาก่อนเวลาก็หมายความว่าเรามีธรรมะเป็นพื้นฐาน มีการติดต่อต่อเนื่อง เหมือนกับพระที่ภาวนาพระกรรมฐานสู่พระไตรลักษณ์ ตาเห็นรูปก็สักแต่ว่าเห็น ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน มองไปทางไหนก็เห็นสักแต่ว่า เห็นแต่โครงกระดูกอย่างนี้เป็นต้น ต้องมีพื้นฐานที่เป็นธรรมะเป็นธรรมชาติ
ลมโชยดีมากเลย
ยกเลิกตัวตนอย่างนี้เราจึงจะรู้การประพฤติการปฏิบัติ
นึกใบไม้
เอาตัวตนเป็นที่ตั้งก็เรียกว่ากลับมาย่างซอฟต์สกิลทั้งหลาย ที่ตัวที่ตนที่มันมึนตึ๊บ
อากาศก็บริสุทธิ์นะครับ
ที่มันเป็นภูเขา
อากาศที่
ที่เกิดมาบดบังเรา
สกลนคร เอ็มไปเรียนอยู่กรุงเทพเนี่ยโอ้ฝุ่นเยอะมากเลย
ให้ตามันเข้าใจ เมื่อเข้าใจเราจะไม่ได้รู้การประพฤติการปฏิบัติต้องเอาใจใส่ไม่กระตือรือร้น
ฝุ่น พี เอ็มนะครับนะตึกเลยนะครับแต่ละวัน
เราต้องเอาใจใส่ต้องกระตือรือร้น เพื่อเข้าสู่การประพฤติการปฏิบัติการปฏิบัติ
พีเอ็มสองจุดห้า นี่เยอะนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพมหานคร
สิ่งที่เราติดเราหลง ต้องเข้าสู่ภาคปฏิบัติ เวลาเป็นสิ่งสำคัญ
หรืออาจจะชินแล้วเนาะเอ็มไปเอ็มไปเรียนไม่ชินนะครับผม
ต้องกลับเข้าหาเวลา ตั้งใจตั้งเจตนา
มันก็เลย
รู้เรื่องการประพฤติการปฏิบัติธรรมถ้าไม่งั้น
แพ้ฝุ่นหน่อยนะ
จะไม่รู้การปฏิบัติเลย
ฝุ่นนิดนึง
ปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในสัญชาตญาณ ตาเห็นรูปมันก็ต้องเสียวสิ หูฟังเสียงมันก็ต้องเสียว เหมือนไปยืนอยู่ที่หน้าผามันก็ต้องหวาดเสียว เจองูเจอสัตว์ป่า เจอสัตราวุธอะไรต่างๆมันก็ต้องหวาดเสียว
บรรยากาศที่วังปู่ปาริจิตนะครับ
เพราะว่ามันไม่มีพื้นไม่มีฐาน
เช้าๆท้องฟ้าแจ่มใสเสียงนกครับ
มันเป็นม่านที่บังเรา เพราะเราไม่รู้การประพฤติการปฏิบัติ
ได้ยินเสียงนก
ไม่มีธรรมะไม่มีพระวินัยเป็นพื้นฐาน เราเอาตัวตนเป็นพื้นฐาน ต้องยกเลิกตัวตน ยกเลิกเรื่องอดีตเรื่องอนาคต ปัจจุบันและก็ต้องว่าง เราต้องเข้าใจในเหมือนกันศัพท์คำว่าติดว่าง เด็กวัดเนี่ยยกเลิกตัวตน หายใจยกลดมานะละทิฏฐิ จึงเรียกว่าเด็กวัด เพื่อไม่เอาตัวตนเป็นที่ตั้ง ให้ตัวตนมันเล็กลงลดลงน้อยลง เอาพระธรรมเอาพระวินัย ตั้งใจตั้งเจตนา เด็กวัดยังไม่พอนะมันต้องเข้าสู่ความว่าง มาพิจารณาร่างกายสุดแท้แต่ละ หมู่มวลมนุษย์เรามีร่างกายมีอาการสามสิบสอง อาการสามสิบสองมีอะไรบ้าง คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก ไขข้อตับไตปีบไตปอด ลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กอาหารใหม่ อุจจาระเก่าในกาย มันสมอง น้ำดี เสลด หนอง เลือด เหงื่อ มันข้น น้ำตา เปลวมัน น้ำลาย น้ำมูก ไขข้อ และปัสสาวะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เรามีสติอันเป็นไปในกาย แยกเป็นชิ้นเป็นส่วน เพื่อย้ำแล้วย้ำอีก เพื่อจะได้เป็นการบำเพ็ญสติบำเพ็ญปัญญา เพื่อเราจะได้ยกเลิกจากเด็กวัด ให้มันเข้าสู่ความว่าง ว่างจากอดีตอนาคตว่างจากตัวตน ให้เป็นธรรมเป็นปัจจุบันธรรม เพื่อให้เรามีธรรมเป็นพื้นฐาน ไม่ใช่มีตัวมีตนเป็นพื้นฐาน จึงเรียกว่าเข้าสู่กรรมฐานเอาธรรมนำชีวิต เข้าสู่การประพฤติปฏิบัติ ทำไปอย่างติดต่อต่อเนื่องไป อย่าทำไปแล้วก็ทิ้งไป เหมือนพวกที่ไม่รู้ไม่เข้าใจ ไปทำงานที่ไหนก็ทิ้งอุปกรณ์ที่นั่น พวกชาวบ้านไปทำงานที่ไหนก็ไปทิ้งจอบทิ้งเสียมทิ้งมีด ไม่รู้จักว่าเราไปเน้นกับการปฏิบัติ เราไปเน้นการประพฤติการปฏิบัติ อย่างนั้นไม่ได้ ท่านจึงบอกว่าการประพฤติการปฏิบัติมันต้องติดต่อต่อเนื่อง เป็นกระแสเป็นสายน้ำ ให้ความสงบให้ปัญญามันติดต่อต่อเนื่อง เพราะการประพฤติการปฏิบัติมันดีอยู่แล้ว มีความสุขอยู่แล้ว เอาตัวตนเป็นที่ตั้งเดี๋ยวการประพฤติการปฏิบัติมันจะไม่ติดต่อต่อเนื่อง มันจะเป็นศีล แต่มันไม่มีสมาธิไม่มีความตั้งมั่น เดี๋ยวศีลมันจะหายไป ความเป็นตัวเป็นตนมันจะมาทดแทน เพราะมันไม่มีความตั้งมั่น มันเลยจะอ่อน การปฏิบัติไม่ติดต่อต่อเนื่องมันจะไม่มีสมาธิ คือไม่มีสัมมาสมาธิ เอาตัวตนเป็นที่ตั้งเนี่ยจึงไม่มีสัมมาสมาธิ ไม่มีจิตใจที่เข้มแข็งต่อเนื่อง มันจะไม่ส่งสัตว์ที่เป็นสมมติสัจจะให้เข้าสู่ความเสื่อมถอย เราต้องรู้ต้องเข้าใจ การประพฤติปฏิบัติต้องปฏิบัติติดต่อต่อเนื่อง เราไม่ต้องทำตัวเป็นตัว ไม่มีเราจะไม่รู้การประพฤติการปฏิบัติ ปล่อยให้ตัวเองเป็นตัว